เจ้าของที่เขา
ไม่อยากให้คนโซ่อยู่ในสี่กอ
แต่บอกว่าไม่ได้อยู่ในสี่กอ เขาอยู่ใน นอกกอ
คือเบนน่ะเป็นคนพูดภาษาโซ่แต่โดยกำเนิด แล้วเขาเรียกไทยบลูนะเขาไม่เรียกไทยโซ่นี่
จ้าพูดผิดแล้ว ขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณมากนะคะ
จ้าเผ่าโซ่อยู่ที่สกลนครนะจ๊ะ
ยังไม่ได้มา
อำเภอดงหลวงนะเป็นเผ่าบลูนะไทยบลู
บ
บลูคือโบใบไม้สระอูรอเรือลอลิงอะค่ะบลู รอเรือรอเรือใช่บลู
อยู่ตรงไหนก็อยู่ได้
เตี้ยดอยอะค่ะ
ประเทศไทยนะคะ
เขาเรียกว่าไทยน้ำเงิน
เขารับเรา
ไทยน้ำเงิน
แล้วนะจ๊ะคนอื่นไม่รับก็เรื่องของเขาจ้า
แหม ก็เดี๋ยวให้คนสี่กอเนี่ยเขาลงรายชื่อก่อนนะคะลงชื่อเนี่ยต้องลงให้ชื่อเต็มแล้วก็นามสกุลเต็มนะคะบอกว่า ไม่อยากให้ไทโซ่นะมาอยู่สี่กอนะ อย่าหัวโหดนะจ๊ะไม่ใช่พอไปถามแล้วเต่านะมุดเข้าไปนะในกระดองนะจ๊ะ นะ โอเคนะคะอย่ารามปามถึงนะบางพบุรุษของเบนซ์นะคะจะภาษาอะไรก็คือภาษา
สวัสดีค่ะ
ทำไมล่ะคะบึงไพรเป็นอะไรคะสำหรับภาษามีปัญหามากเหรอคะกับภาษาเบนซ์อะเป็นยังไงคะ ฮะบึงไพรหน้าหมา ฮะ
อ้าว
ที่นี่มีแต่ภูไทยไม่อยากให้คนโซ่มาอยู่เหรอ ก็เซ็นชื่อมาสิถ้าไม่อยากให้คนโซ่อยู่นะฮะอีบึง เออ ผู้หน้าหมาจังเลยนะมึงเนี่ย ไม่ดีแล้วนะมึงนะหมารอบกัดนะถูกแล้วนะ เออ มีปัญหามากเลยคะถ้างั้นคุณก็จะอยู่สิอำเภอดงหลวงนะคุณรู้ไหมอำเภอดงหลวงนี่เขามีกี่เผ่า
อยู่ที่ไหน
ฮะ
สวัสดีค่ะ
นางบึง เออ
คุณก็กี้เดี๋ยวจะไปทำข้าวให้เจ้าคุณก่อน
ไทโซ่อยู่ที่อำเภอสุขุสุมานจังหวัดสกลจากคนสกลนครใช่ค่ะไทโซ่มีที่สกลนครที่อำเภอดงหลวงเป็นไทยบลูนะไทยบลู
หรือไทยน้ำเงิน
ค่ะ บึงไพรตอบหน่อยคนไหนอยู่ไหนก็ได้นะคนไทยอยู่ไหนก็ได้นะจ๊ะอ๋อเนี่ยก็ถึงไปท้าไงฉันท้าเลยนะบึงไพรเซ็นชื่อมาเลยนะว่า
อยู่แถวไหน
ไม่อยากนะคะให้ไทโซ่ที่คุณพูดน่ะออกจากสี่กอน่ะเซ็นชื่อมาหน่อยจะได้ไปถามนะผู้ใหญ่ให้รู้เรื่อง นะอย่าบอกนะพอจะถามบึงไพรนี่บอกว่าไม่มีตัวตนนะเอาหัวมาซุกนะกระดองเข้าไปนะจ๊ะ ฮะ เอ็กนะคะ อยากจะสู้เบนซ์น่ะอย่านำภาษามาสู้ต้องสู้จากตรงนี้นะจ๊ะ เขาสู้กันตรงนี้ค่ะทุกวันนี้นะคะเขาไม่ได้สู้หรอกนะคะอันที่ แอบถ่าย หรือ ทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะเขาสู้กันตรงนี้จ้า นะคะบึงไพรไปทำการบ้านมาใหม่ นะคะ อยากด่าเบนซ์ล่ะคะด่าได้ แต่ถ้าถึงวงตระกูลนี่ ถึงไหนถึงกันนะคะเดี๋ยวว่ากันนะ เป็นเจ้าของประเทศเหรอ มันก็แปลกใจเหมือนกัน แต่เบนท้าเลยนะคะ ถ้าบึงไพรนะเขาอยากจะเซ็นชื่อไล่นะคะไทโซ่นะคะในสี่กอเนี่ย ขอนะ ขอดูก่อนนะเขาจะได้แจ้งทนายอำเภอ เออ นะ เพราะถ้ามีเรื่องอะไรในสี่กอเนี่ย ก็จะได้นะแจ้งกำนันก่อนนะคะแล้วก็ต่อนะก็คือแจ้งผู้ใหญ่แจ้งกำนันแล้วก็แจ้งนายอำเภอทีเดียวเลยนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่า
ยังไง
จะเป็นยังไงนะคะ
นี่
ที่คุณบอกว่าไทโซ่จะอยู่สี่กอได้ไหม
ช่วงบ่าย
คือมันน่าสนใจนะคะเพราะอะไร เพราะว่าไทโซ่เนี่ย ก็คือเหมือนบางคนก็เรียกว่าไทโซ่บางคนก็เรียกว่าไทยบลู แต่เผอิญว่าจริงๆดงหลวงที่เบนอยู่เนี่ย บ้านที่เบนอยู่เนี่ยเขาพูดภาษาบลูนะคะ ไทยบลูนะไทโซ่นะอยู่ที่สกลนครไปทำการบ้านมาใหม่นะจ๊ะบึงไพรนะ อย่าโซโง่เหมือนนะคะเหมือนเจ้าแม่คุณโซอ่ะเห็นไหมคะโซแล้วเป็นยังไงคะเห็นไหมคะทอง2 บาทนะเห็นไหมคะ แล้วเป็นไงคะ พอเขาออกไปนะพูดสนั่นโซเชียลเป็นยังไงคะฟ้องค่ะ ใช่ไหมฟ้องจริงๆคุณต้องไปฟ้องท่านสื่อใหญ่นั้นด้วยนะ แล้วก็ฟ้องตัวเองด้วยทำไมปากเป็นอย่างนั้น อะไรเอามาง้างปากผีเจาะปากให้มาพูดเหรอ เออ ใช่ไหมคุณนรงค์สวัสดีค่ะ โซเซนะคะ ไทโซและไทโซนะคะ ไทยสุรินทร์นะคะก็มีนะคะเขาพูดเป็นขแมรนะคะ นะ ที่นะคะบ้านกกอกนะคะพูดภูไทยค่ะ ใช่ไหมคะ แต่แอดเบนนะก็คือเป็นภาษาถิ่นของเบนนะเวลาเจอพ่อเจอแม่มันก็พูดภาษาเบนนะแล้วขอบอกนะคะ ภาษาสื่ออะไรนะคะ กริยาสออะไรนะคะ กริยาสออะไรนะ
ต่อสกุล
สอ
คำพูดต่อภาษา
คำพูดสอภาษากริยาสอ
สกุล
นะจ๊ะ แล้วลองดูสิคะว่าเขาจะไม่นึกถึงนะคะว่าสกุลเนี่ยเขาจะเป็นยังไงล่ะคะ ขนาดคุณพูดออกขนาดนั้นนะสนั่นโซเชียลนะช่องนั้นก็ไปช่องนั้นก็ไปช่องอันนั้นก็ไปวิวเนี่ยปัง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 
อยากให้ชีวิตใหม่ smooth.